เพิ่งไปเจอ omakase 2 จ่าย 1ร้านนี้คอร์สที่เกินคุ้มและอิ่มมากๆอะทุกคนมีเสิร์ฟเนื้อวากิว
เป็น แล้ว
A5 ด้วยนะเรามาที่ร้าน
วันนี้
Washo Japanese Restaurant ร้านจะมีทั้งโซน
ในร้าน
omakase แล้วก็ à la carte เป็นตัว
เลือก
omakase Kappo Washo Style จะเสิร์ฟทั้งหมด
เขา
10 คอร์สคนละแค่
แล้ว
1499 เนตอะทุกคนรับตรงนี้เลยว่าตอนแรกนึกว่าจะไม่อิ่มคือมันผิดคาดสุดๆอะจาก
ยอม แต่ เริ่ม
welcome drink เปิดต่อมรับรสก่อนตามด้วย
ตาม
appetizer 3 อย่างสาหร่ายหอยตลับแล้วก็ลูกพลับไส้ชีส
สา คือมันเรียกน้ำย่อยได้ดีมากๆเลยอะ
ต่อไปจะเป็นนิกิริปลาหมึกรสชาติที่เหมือนถูกปรุงมาแล้วอะอร่อยด้วยฮามาจิแล้วก็ชูโทโร่ texture ของทั้งสองอันคือนุ่มละมุนละลายในปากและไฮไลท์ตัวต้นเรื่องวากิว
เป็น ตาม เทค และ ว่า
A5 คาโกชิมะเชฟจะสไลด์บางมาให้เราแล้วก็นำไปทำเป็นชาบูคู่กับเต้าหู้แล้วก็ซอสงา
ที่ เสิร์ฟ เต้าหู้คือนุ่มนิ่ม feel พุดดิ้งเลยแหละ
เราชอบมากๆจะเป็น
นี่
smoked กิวตันอีกหนึ่ง
เป็น
signature ของร้านจะเอาลิ้นวัวซูวีมาย่างลมควันคู่กับเห็ดย่างมันเผาแล้วก็ราดซอสถ้าใครไม่กินลิ้นวัวแจ้งเชฟได้นะนี้พี่สาวเราได้เป็นตัว
เขา เสิร์ฟ แต่ รอบ
tenderloin แทนคืออยากให้ลองลิ้นวัวทุกคนมีความนุ่มกรึบแล้วก็เคี้ยวไม่ยากเลยนี้จะเป็นกุ้งห่อด้วยคูนาฟ่าทอดบางๆ
ใดๆ มัน คอส กรอบ
แล้วกินได้ทั้งตัวเลยอะและนี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเริ่มอิ่มทุกคนอบเนื้อวากิวคามาเมชิรสชาติดีอร่อยเลยแหละจะเสิร์ฟมาพร้อมกับซุปใสนะปิดท้ายด้วยวาราบิโมจิมัทฉะซอสซอสมัทฉะคืออร่อยมากๆอ่ะหวานๆ
ข้าว เนื้อ เชฟ และ ตัว จะ
creamy creamy หน่อยหมดนี้เราจองผ่าน
ทั้ง
Hungry Hub นะทุกวันตั้งแต่รอบเที่ยงถึง2ทุ่มอยากได้2จ่าย1แบบนี้จองลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลย
มี อยาก